วันนี้มาร่วมงาน มี ยู Magazine เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็เอาจริงก็ตื่นเต้นนะครับที่เป็นเหมือนมันเป็นการออกงานในฐานะที่เราเป็นแบบเอ่อตัวเดินดำเนินเรื่องพันพระเอกเรื่องแรกของซีรีส์วายเนาะแล้วก็เป็นแบบได้มาเดินพรมแดงกับเอ่อนิตยสารมียูนะครับผมก็ดีใจมากๆที่ทางมียูให้เกียรติแล้วก็ เอ่อเชิญพวกเรามานะครับผมก็ดีใจมากครับผม
เหงาหรือเปล่าวันนี้
เหงานะจริงๆไม่เหงาหรอกเพราะว่าจริงๆตอนที่เดินก็มีมีน้องพลอยู่ด้วยเนาะมีน้องพลมาด้วยที่เล่นเป็นคุณหมอเมธใน Make A Wish ภารกิจเทวดานะครับผมก็ ไม่เท่าไหร่แต่ก็ถ้ามีน้องฟลุ้คมาด้วยก็จะเฮฮาสนุกกว่านี้แน่นอนอะไรเงี้ยครับผม
แนะนำเรื่อง Make A Wish นิดนึงละกัน trailer เพิ่งปล่อยไป
ใช่
อ่ามันเป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างคะ
อ่า Make a Wish ภารกิจในเทวดาก็จะเป็น ซีรีส์ที่เป็นลายเส้นของคุณหมอแซมเนาะซึ่งก็จะมีเป็น part ทางการแพทย์ซึ่งผมเนี่ยเป็นคุณหมอภาคภูมิแต่ว่าเป็นคุณหมอที่มีสัมผัสพิเศษที่สามารถเอ่อ มองเห็นผีได้แล้วไอ้การที่เห็นผีของเราเนี่ยมันกระทบกับการทำงานที่การเป็นหมอคือเราไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปได้ไม่สามารถที่จะรักษาคนไข้แบบที่เราต้องเห็นผีต่อไปได้เราแบบเราเลยขอพรไปหาที่ขอพรที่หนึ่งซึ่งเลยทำให้เราได้เจอกับเทวดากฤษนะครับผมแล้วก็เรื่องราวก็จะเป็น หลังจากนั้นก็คือการที่แบบเรา ช่วยช่วยกันทำภารกิจที่จะทำให้คุณหมอภาคภูมิเนี่ย หายเห็นผีแต่ว่ามันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างทางทำให้มัน มันมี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 ปัญหามีประเด็นมีหลายๆอย่างที่เราต้องคลี่คลายต้องค่อยๆช่วยกันแก้ปัญหากันไปครับก็ต้องลองดูว่าสุดท้ายระหว่างคุณหมอคุณเทวดาเนี่ยจะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามใน Make a Wish ภารกิจเทวดาครับผม
จริงๆเรื่องนี้เป็นแนวไหนนะคะยูโด
จริงๆมันทุกแนวเลยอะแต่ว่าเอาหลักๆก็คือจะเป็นการแพทย์เป็น comedy แล้วก็เป็นดราม่าครับผม เห็นผีด้วยอะ thriller นิดๆหน่อยๆ
trailer เพิ่งปล่อยไปตอนนี้คือสามแสนวิวใช่ไหม
ใช่เพิ่งเพิ่งเท่าที่เห็นเพิ่งจะสามแสนไปเมื่อเช้านี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันแล้วก็คอย support กันครับผม
ได้เข้าไปอ่าน feedback บ้างไหมคะหลังจากที่แบบปล่อย trailer ไป
อ่านอ่านครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจนะฮะที่ที่คนที่ได้เข้าไปดู pilot แล้วรู้สึกว่าชอบใน pilot ของเราแบบชอบในเรื่องราวชอบในแบบเขาเรียกอะไรนะเป็น เป็น แนวทางของซีรีส์เราอะไรเงี้ยว่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ให้ feedback กลับมาด้วยแบบว่าเออมีเคมีที่น่ารักแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็รอดูว่าไอตอนซีรีส์ตอนตัวจริงออกเนี่ยจะเป็นยังไงก็จริงๆก็ขอบคุณมากครับผมอยากให้รอดูซีรีส์ตัวจริงเหมือนกัน
เห็นหลายๆคนบอกว่าแบบว่าพอ trailer ออกมาแล้วเออดูเรากับน้องฟลุ้คแบบมีอะไร นะ แบบแอบแซวกันเก่งการเลือกชุดเรื่องใดๆอันนี้ยังไง
อ๋อ คือผมกับฟลุ้คก็ค่อนข้างจะเป็นคนปากจัดกันทั้งคู่เอ้ยดีกว่าขี้เล่น
ในเรื่องหรือจริงในเรื่อง
<laughs> ในเรื่องด้วยตอนแรกอ่ะคือตอนที่ถ่าย pilot เนี่ยเรายังจะไม่ได้คืออะไรนะไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นเพราะว่าเราเป็นการเจอกันแรกๆเนาะแต่ว่าพอตอนช่วงถ่ายซีรีส์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเหมือนเผยตัวตนที่แท้จริงของทั้งคู่ออกมาก็ก็สนุกดีหมายถึงว่าน้องก็เป็นมีความน่ารักแล้วก็คือพอเป็นตัวของตัวเองทั้งคู่เนี่ยเวลาอยู่ในกองมันสนุกมันก็มีแซวกันบ้างหยอกล้ออะไรกันเงี้ยครับผมก็ก็ดีครับ
เรียกว่าแสดงว่าคือในเรื่องนี้คือจะได้เห็นมุมแบบนี้เยอะเลยใช่ไหม
คือเบื้องหลังอาจจะเห็นเยอะ เนาะแต่ว่าในซีรีส์เนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่มันก็จะมี part ที่เป็น part ดราม่า part แซวถามว่าคือคือคุณหมอภาคภูมิก็จะเป็นคุณหมอที่ ค่อนข้างปากจัดระดับหนึ่งเป็นคนที่แบบอะไรอยากพูดอะไรก็พูดอ่ะไอเทวดากฤษนี่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมี self-confidence หมายถึงว่ามั่นใจในตัวเองก็นิดนึงก็ต่างคนต่างความมั่นใจทั้งคู่อ่ะมันก็จะมีแบบแซวกันเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้รอดูรอดูทั้งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับสนุกแน่นอน
แล้วอย่างเรานี่คือมาเป็นพระเอกซีรีส์วายเรื่องแรกกับน้องฟลุ้คซึ่งเขาก็โอ้โหเล่นมาหลายเรื่องแล้วเออยังไงบ้าง
ครับ ครับ เอาจริงก็ตื่นเต้นที่ได้มาเป็นมีโอกาสได้มาเป็นพระเอกในซีรีส์วายเรื่องแรกเนาะก็แล้วเราก็ได้คู่กับน้องฟลุ้คด้วยซึ่งเขาก็แบบผ่านทางซีรีส์วายมาหลายเรื่องมากแล้วก็มีแฟนคลับที่แบบทั้งในไทยและต่างประเทศเยอะมากซึ่งถามว่าตอนแรกกดดันไหมเราก็ก็กดดันนะแต่ว่าเราก็คิดว่าโอเคเราเราถือว่าเราเรามาทำงานของเราเรามาเป็นนักแสดงเรามาแสดงบทบาทที่เราได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดแล้วก็อะไรจะเป็นยังไงก็ก็ฝากให้คนดูให้แฟนๆคลับเนี่ยพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ดีใจครับที่ได้มาทางนี้ก็เป็นอีกเวหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนเป็นโลกใหม่ดีกว่าเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ช่องสามเนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่แหละแต่หมายถึงว่าตอนที่ถ่ายละครช่องสามอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่พอมาเจอบรรยากาศในซีรีส์วายการทำงานซีรีส์วายจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแหละครับผมว่าผมยังใหม่ในซีรีส์วายเนาะยังไงก็อย่ารุนแรงกับผมเลย <laughs> เอ็นดูผมหน่อย
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่ามีความกังวลใจอะไรหรือเปล่าก่อน
ไม่มีไม่ได้มีขนาดนั้นถือว่าคือเราก็ก็ก็
ถือว่าเป็นน้องใหม่
อ่าเป็นน้องใหม่อยากให้ทุกคนเอ็นดูเราแล้วก็ support ได้ support สนับสนุนเราเนี่ยครับผมก็ฝากด้วย
แล้วเราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เมื่อไหร่
เห็นว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าแต่ว่าช่วงไตรมาสแรกแต่เรายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเป็นช่วงเวลา เดือนไหนแล้วก็ทางแพลตฟอร์มไหนก็ต้องรอติดตามทางวากาครีเอทีฟว่าเขาจะ confirm ว่าเป็นวันไหนแล้วก็ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
เราลุ้นมาลุ้นมาแบบอยากดูแล้วไหม
ผมไม่อยากดูคือผมอะคือพอตอนถ่ายเสร็จเราก็รู้สึกว่า ตอนที่เราเล่นเรารู้สึกว่าเราสนุกแล้วเราเราอยากเห็นในซีนที่เราเล่นไปว่ามันเป็นยังไงที่แบบหลังจากที่แบบตัดต่อออกมาทุกอย่างคือเราอยากดูซีรีส์ทั้งหมด แล้วก็อยากดู feedback ว่าไอ้ที่เราเล่นกันไปเนี่ยคือคนดูอ่ะจะชอบไหมจะอินกับพวกเราไหมอะไรเงี้ยก็เอ้ยจริงก็อยากดูครับอยากดู
อ่ะนอกจากนี้แล้วเรามีอะไรอีกบ้างไหมเอ่ย นอกจาก Make A Wish ค่ะ
อ๋อก็คือ ผลงานก็จะมี Make a Wish ภารกิจเทวดาที่ได้ดูในต้นปีหน้าเนาะที่เป็นซีรีส์วายนะครับผมแล้วก็มีละครทางช่องสามอีก ที่จะ on air เนี่ยก็คืออีกสองเรื่องก็คือเป็นเอ่อเพราะรักนะครับผมกับเมียกับป่านางเสือครับที่จะเป็นช่วง on air ก็ใกล้ๆกันช่วงต้นปีเหมือนกันก็จะอาจจะเห็นผม เยอะหน่อยช่วงนั้น <laughs> ครับผม
ฝากเลยค่ะ
ยังไงก็เอ่ออย่างแรกเลยขอฝากเอ่อ Make a Wish ภารกิจนายเทวดานะครับผมที่ผมเล่นเอ่อเป็นคุณหมอภาคภูมิแล้วก็เล่นคู่กับน้องฟลุ๊กนะครับผมแล้วก็มีน้องพลพี่ไนกี้แล้วก็มีนักแสดงอีกมากมายนะครับผมก็จะให้ได้ on air กันน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าก็ไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์ที่มีครบทุกรสชาติเอ้ยมีครบทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็น comedy อ่า part การทางการแพทย์ดราม่า thriller ทุกๆอย่างเลยก็ รอติดตามดูว่าจะออกมาครบรสแล้วอร่อยขนาดไหนก็ไงก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆของผมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นป่านางเสือเพราะรักแล้วก็อุบลและเกาะสวรรค์ทางช่องสามนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับ
อ่ะแล้วอย่างคริสต์มาสปีใหม่พวกเนี้ยค่ะมีแผนจะพาน้องแฝดน้องฟลุ๊กเนี่ยไปไหนหรือเปล่าหรือว่าอยากจะฉลองอะไรหรือเปล่า
เอาจริง เรายังไม่ได้คุยกันเลยว่าจะมีไปทำคอนเทนต์หรืออะไรกันที่ไหนเพราะว่าคือต่างคนคือน้องตอนนี้น้องก็ถ่ายซีรีส์อยู่หลายเรื่องเนาะก็แบบงานเยอะแล้วเราเนี่ยก็จะมีแบบมีภารกิจทางของทางแบบของทางช่องสามของของทางอันนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ยังยังไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าช่วงปลายปีผมมีไปไปไปต่างจังหวัดอยู่แล้วครับใช่แต่ยังไม่ได้มีคุยกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไรกับน้องหรือเปล่า
ต้องไปคิดทำแล้วล่ะแฟนต้องรอแล้วล่ะ
อะไรนะ
ต้องคิดทำแล้วล่ะแฟนต้องรอ
ต้องทำแล้วใช่ไหมคืออยากอยากมีคนอยากอยากมีคนดูใช่ไหม <laughs> ขอไปอยู่ในช่องน้องแล้วกัน
ขอบคุณนะคะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ